อาจารย์พงษ์สักยันต์คลองเก้าธัญบุรีครับ วันนี้จะมาเอ่อ ตอบคำถาม เพื่อนๆ ที่ทักถามกันมาในช่อง YouTube นะครับ ถามเรื่องพวกยันต์ต่างๆ รวมถึงพุทธคุณของยันต์ หนุมานคุกคุณนะครับ เลยจะมาตอบปัญหาเขา หนุมานคุกคุณนี่จะเป็นยันโบราณ มันจะใช้คู่กันก็จะมีคาถาปลุกตัวด้วยจะเป็นคาถา หัวใจหนุมาน ถ้าทางโบราณก็จะใช้ไว้ เสกแป้งเสกฝุ่นทาตัว ก่อนที่จะไปออกศึก มาลงสงครามนะครับ ก็ ทำให้เกิดตบะเกิดตบะเดชะ นะครับ หนังเหนียวฟันแทงไม่เข้านะครับสมัยก่อนก็จะใช้ ในการออกศึกกัน ออกศึกกันเป็นหลักนะครับ แต่ว่าพุทธคุณด้านอื่นก็มีของหนุมาน อย่างเช่นเมตตาก็มี เมตตาโชคลาภเสน่ห์นี่ก็ถือว่าดีเหมือนกันหนุมานก็ หนุมานก็ไปรบที่ไหนก็ได้เมียที่นั่นนะครับก็ได้ได้เยอะเหมือนกัน นะครับ แนะนำสำหรับคนสักหนุมานถ้าเกิดว่าเออได้คาถาปลุกเสกไป ก็อย่าไปท่องเยอะนะครับ วันละครั้งพอเป็นการอาราธนาเชิญไป อย่าไปท่องมากหรือไปท่องเยอะๆเข้าไปมันทำให้ใจร้อนนะครับเพราะ หนุมานตามหลักแล้ว เขาจะเป็นพวกขุนศึกเป็นนักรบนะครับ อย่าไปท่องเยอะนะครับ ท่องก็ เวลาออกจากบ้านนะครับกำกับเอาไว้ สักจบหนึ่ง นมัสการพระพุทธเจ้าก่อนแล้วก็ตามด้วยบทคาถาหัวใจหนุมานนะครับ เป็นการอาราธนาอัญเชิญ เนี่ยก็จะมี เพื่อนๆใน แฟนเพจของ YouTube ก็ถามมาเดี๋ยวจะมาจะตอบเขากันนะครับ คาถาคาถาหัวใจหนุมานนะครับนะโมพุทธายะนะครับ หนุมานะนะสังสตังคุกรีตีอะ กันหะเนหะนะครับให้ภาวนาด้วย ภาวนาเวลาออกจากบ้านหรือไม่เวลามีภัย หรือว่าเกิดเหตุการณ์ โดนทำร้ายหรืออะไรเนี่ยครับ เราก็สามารถท่องบริกรรมไว้ได้นะครับจะทำให้ตัวชา จากหนักเป็นเบานะครับ แต่ถ้าเป็นทางของสำนักเราเราก็จะมีบทแคล้วคลาด ต่อท้ายไปให้ นะครับมันจะได้กันกันด้วยจะมีเหตุอะไรก็จะ ผ่านพ้นไปนะครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จะช่วยให้หนักเป็นเบาได้ ก็ทุกอย่างก็อยู่ที่สตินะครับ สติของเรา แต่ให้ยึดมั่นเอาไว้ว่าของที่ว่าเรามีอยู่ ที่เราพกอยู่ไม่ว่าเครื่องรางของขลังหรือว่าจะเป็นลายสักยันต์ จากสำนักต่างๆ สำนักไหนก็ดีนะครับ ให้เราเชื่อมั่นถือมั่นไว้ว่าเรามีของดี มีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเราอยู่นะครับ แค่นั้นเราก็ไปไหนได้แบบแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ อ่า วันนี้มาคุยเรื่อง หนุมาน หนุมานคุกฝุ่นก็ถามมานะครับ ใครจะถามอะไรก็ถามมาได้นะคุณโจ้สิงห์บูคุณโจ้สิงห์บูเข้ามาแล้ว คุณโจ้ไม่ทำงานเหรอครับคุณโจ้ <laughs> วันนี้มาตอบคำถามให้เขาก็ถามมาใน YouTube คุณโจ้เข้าไปติดตามช่องด้วยนะคุณโจ้นะ YouTube สำนักอาจารย์พงษ์ ต้องบอกลูกศิษย์ให้เขาไปดู ใครจะถามอะไรก็ถามได้นะครับ วันนี้จะมาตอบเรื่องยันยันหนุมาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกจะเรียกว่ายันสายบู๊อะครับ สายบู๊ อ๋อคุณโจ้พักเที่ยงอ่ะก็เที่ยงแล้วเหรอเนี่ยโอ้ อืมใช่อาจารย์ไม่ได้ดูเวลาเลย สวดมนต์ข้ามปีที่ไหนครับคุณโจ้ครับปีนี้ <laughs> สวดไหม อืม ยันหนุมานยันสายบู๊ ถ้าเป็นสมัยก่อนพวก นักเลงหัวไม้อาจจะชอบกัน ฝากเอาไว้กัน กันเหนียว หนักเป็นเบานะครับ อาจารย์ก็ชอบเหมือนกันหนุมานสักไปเยอะเหมือนกัน จัดเต็มเลย หนุมาน หนุมานกับผู้ชายชอบไม่หนุมานก็เสือ ยันเสือยันเสือเพ่นยันเสือตะปบเสือเหลียวหลังมันมีหลายแบบนะคนก็ชอบกัน ตัวนิยมนิยมมันก็เป็นเป็นพวกเสือเหลียวหลัง บางบางบางที่เขาก็จะทำ รูปให้มันรวมกันก็คือหนุมานขี่เสืออะไรเงี้ยเออ มันก็จะได้ทั้งพุทธคุณของหนุมาน และได้พุทธคุณของเสือด้วย หนุมานนี่ก็เสริมฤทธิ์เสริมเดช คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด ส่วนยันเสือก็จะเป็นเกี่ยวกับตบะเดชะมหาอำนาจ ให้คนเกรงเวลาไปติดต่อเจรจานะครับ เออก็จะค่อนข้างจะ เกรงขามเรานิดนึงเพราะว่า มันจะเกิดตบะของเสือที่เราสักไปแล้วก็เราต้องบ่นภาวนาตลอดนะครับ เวลาไปคุยงานคุยการไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้มันจะเออ เขาก็จะมองเราเออเด็กคนนี้เออพูดจาพูดจามันน่าเชื่อถือดีอะไรเงี้ยนะครับ เออ วันนี้ก็คุยเรื่อง หนุมานต่อท้ายด้วยเสือนิดนึง เกิดใครมีข้อข้องใจจะถามเรื่องอะไรก็ ก็ไปทักมานะครับ ใน เพจสำนัก สักยันต์ก็ได้หรือว่าจะเข้ามาดูใน ช่อง YouTube ของอาจารย์ก็ได้นะครับครับผมงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ